ตอนแรกก็อยู่แรงแดงแหละกลับมาอยู่แรงเนี้ยแรงม่วง
ได้ข่าวว่าซุ่มเล่นมาจนเก่งเลยไม่ใช่เหรอ
มันรีม่วงแล้วมันรีมาม่วงแล้วแล้วกลับไปแดงอีกแล้วก็ตกม่วงอีกเหมือนเดิมแหละ
เอ้ย ต้องแบกแล้ว
โซโล่มันเล่นยากมากเลย
เอ๊ะ
เอามาใช้ไม่ได้
อ้าวเสียงใครเปิดประตูอะ <laughs> เอามาแล้วเหรอแพทกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาละกลับมาละเออ
<laughs> แพทไปไหนมา แพท เห็นไหมมอน
แป๊บแป๊บ
คู่นี้ยังไม่อยากคุยด้วยเลยมอน
อืม
คงน่าเศร้านะ มีเพื่อนแบบเราน่าเศร้า
เศร้า ใช่เศร้า
คุยธุระอยู่แป๊บนึง
อ๋อโอเคโอเคโอเค เฮ้ยทำไมเจอห้องเนี่ย เฮ้ย skin ใหม่เหรอ
กินเก่าแล้ว กินตั้งนานแล้ว มันไปฉายพอดีก็เลยเอามาใช้
ยังไงนะ
น่าจะไปอยู่อีกแล้วอะ no more
มอนเคยกินไอ้นี่ไหม
อยู่บนเรือเดียวแล้วก็แตก
ชา ชาชิซูโอกะ
เคยกินแต่ชาไทยอะ
แพทเคยไหมแพท
เคยเคยเคย
อร่อยไหมมันหวานไหมรู้สึกมันหวานนะ
ชานมไต้หวันนะอร่อยมากเลย ใจเย็นใจเคยเคยมันมีหลายรสชาตินี่
เออใช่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 
เออ
เอ้ยก็รู้นี่หว่า
เออดิ มีทั้งแบบใส่ไข่มุกหรือไม่ใส่ไข่มุกเหรอนะ ชานมเนี่ย โอ้อร่อยจริงๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โทษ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 
แค่อยากบอกให้รู้เฉยว่ามันอร่อย
เคยกินชาเขียวไหม
เคย
ไม่อยากหน้าเขียวไหม
ขอเบาตาก่อนแล้วกัน อยู่ดีๆก็อยากเจ็บตัว
เริ่มต้นที่เบ้าตา
เออขอแบบจังๆเลยนะ
เน้นๆเหรอเน้นๆ
เอาแบบอุ๊เลยอะ
<coughs> แง่
โย่
pro player pro player
แอบไปเยอะ
เฮ้ย
โทษโทษมันเผลอตัวไปหน่อย
ล้อเลียนได้ทุกรอบเลยนะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจอยู่
เออดีดีดี
ก็เป็น pro player ในทุกเกมอยู่แล้ว
ขอบคุณที่เข้าใจกัน
โดยเฉพาะ Apex Legends นะ
อืม เก่งดีนี่
เฮ้ย ขี้เกียจตัด
ทัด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 
<laughs>
ก็อยากชื่นชมอ่ะ ไม่ไหน
ได้ได้ได้ ได้เหมือน หนีอ่ะ
โอ้ ด่านเลยละนี่
ออโต้ไฮเฟนหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
เปิดมาขายแมงมุมเด้งเลยใช่
เออลานเก็บของเก่า
เฮ้ยโอ้โห โชค <laughs> โชคดีจริงๆ
โชคดีกว่าเท่าฆาตกรมันมีเสียงหัวใจ
ตัวอะไรวะ
The Red The Red The Red The Red
ไหน โอ้อยู่นี่โอเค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 
How did you know หมุนติ้วโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน
เอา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 
หมุนได้ที่ โอ้โอ้อะไรตีแต่แอนิเมชันตีเสร็จแล้วแล้วกูเจ็บ
เกิน เอา
ดืด
จะเนียนจะเนียนอย่ากลับไปเนียน
ฮีนก่อนแล้วกัน
มาตายเว้ยไปตายเว้ยไปมาตายเว้ยไป
ฉีกโซนแล้วฉีกโซนแล้ว
เพื่อน
ฉีกโซนมา
เพื่อนฮิวมีเพื่อนเฟน
ฉีกโซนมาไกลมาก เฮ้ยมันหาไม่เจอมันน่าจะกลับไปเครื่องเดิมนะ
ใช่ใช่มันขับมาละ
<laughs>
มันวิ่งตรงมาละ
เยี่ยมจริง
ไว้
ไล่มันอะ
ไล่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 
แอบปั่นเครื่องไกลๆเลยละ
ไล่ด้วย
มันจะมาหลอก
กัน
กลับไปทืบเครื่องกลับไปทืบเครื่องไม่มันกลับไปทืบเครื่องมาเดมอน
ไฟมันจะมาหลอกไฟ อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วทำไมมันกลับมาเนี่ยทำไมมันรู้ทำไมมันมาใส่เรา
หุ้ยเชย โอ้ยมันดักแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร บ้านเล็กยังได้อยู่ อะไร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 หลอกหลอกข้างตา
ทำไมมันเลี้ยวมันนี่อ่ะดูด
<laughs>
มันต้องห่วงไปแตะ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 มันต้องเลือกสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่งั้นมันเสียเวลา
เอ้ยมันถือ มันเรียกที่จะทืบเครื่องก่อนโอ้ดูดกลัวไม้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 ฆาตกรกลัวไม้ โอ้หวดโอ้รีบหดกันรีบหดกัน
มันมองเห็นหรือเปล่า
มันก็ กลัวไม้เราก็ใช้ประโยชน์จากการที่มันกลัวไม้ในการเล่นมัน
จะบิงจะบิงเฮ้ยมันไล่ยาวเลยทีนี้มันไม่กลมโอ้โดนดักหน้าที
เอามาเล่นเนียเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่
หมดไปดิ
อ๋อนั่นคือเนียเหรอ
เนี่ยเสื้อเขียวหัวเขียวด้วย
มันเลือก
skin ใหม่
เอาเครื่องแล้ว
ทืบเครื่องระหว่างไล่แกเชื่อมึงเลยจริงโอ้วิ่งติดยาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังแอบปั่นในเครื่องอยู่
อันนั้นแอบปั่นไปเครื่องแอบปั่นนั่นแหละมันจะได้ผล
โย
เรียกว่าเครื่องแอบปั่น
ดู วู แบม แบมโอ้กูไม่ แย่ละ
ขอจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใหญ่เลสมาแล้ววะ
เสีย กูเสียเดทฮาร์ดไปละ
ไม่ใช่ในซีรีส์อ่ะ
เดทฮาร์ดเดทฮาร์ดเมื่อกี้ช่วยชีวิตได้ไหม โอ้ใจเต้นใจเต้นใจเต้น
มันงงอ่ะแบบเสร็จสองเครื่องคึง
ใจเต้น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 หัวใจเต้น
สองเครื่องสองเครื่อง
ไม่ใช่สองไม่ใช่สองแต่เป็นสามต่างหาก
เฮ้ย ว่างั้นเหรอ
โอ้ห้องวีอยู่บ้านใหญ่ห้อง
เอ้ย
เอ้าเอาว่าไงแพท
วีอยู่บ้านใหญ่
เดี๋ยวปั่นแป๊บ
วันนี้แบบ
ว่างั้นเหรอเป็นสามเครื่องเลยโอ้ย
โอ
ห้องวีอ้ยู่บ้านใหญ่
งงแล้วงงแล้วสามเครื่องเหรอ
แจม
เฮ้ยมัน
สามเครื่องไม่ได้สักคนเลยเหรอ
ใจร้อนเกินใจร้อนเกินรีบ
เออว่ะไม่ไหวไม่ไหว
มันต้องเฝ้าแล้วเนี่ยมันต้องเฝ้าแล้ว
เออเฝ้าแพทอะต้องเฝ้าแพทแล้ว
โอ้แจ็คได้ฟรี 1,000 โอ้โหโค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 ร้องเป็นสิงโตเลยมึงโอ้โคโคโค
เครื่องอยู่ไหนวะ
มันอยู่นั่นมันอยู่ในบ้านนั่นอ่ะมันอยู่ในบ้านตรงเนี่ย
ไม่เครื่อง
เครื่องอยู่นี่ทางซ้ายทางซ้ายมันโซนเครื่อง
มีเครื่องอยู่นี่
ดูดมันหายตัวแล้วดูด
เราว่าเครื่องเดียวกันไห้มเนี่ย
โอ โอ
โอ้้ โอ้
ลองเปลี่ยนเป้าหมายหน่อยไหม ไม่เปลี่ยนว่ะ
เอาวะดองวะดองเค็มวะ
แน่วแน่ว่ะ
ดอกจากเฮ้ยมันปีนหน้ากูแตก
แต่ไม่เห็นไหมเรามันมีไม้ตรงนั้นด้วยเราสามารถ
เออ
ใคร
เข้าไปหลบได้
เมื่อกี้มีคนมีไฟฉายใช่ไหม
ใช่วิ่งมาเลย
เดี๋ยวปั่นเองเดี๋ยวปั่นเองจัดการเลยมัน
หรือคอมเบอรี่กัน
แน
เออ่
รู้ดีที่แล้ว
แน่หันหลังหันหลังหันหลัง
ไม่รอดไม่รอดวาบเอาชิบหายละ
ทันทันมันทันเนี่ยมันทัน
ไม่ว่า
ชิบหายละ
อย่า
หันทันเหรอหันทันเหรอฮะไอเวน
ไม่ขอ
<laughs>
หดลงไปหนึ่งที
เอา
ดูเท่มากอะเดี๋ยวดูมันเล่นดิ
โย โยดุดมัน มีแทงหลัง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 
ได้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 
มีแทงหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวมีบอลโล่มีบอลโล่
แปะ
อะไรหัวเลยไอเวนเหรอเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะมีแทงหลังมีแทงหลัง
โอ้โอ้โอ้
มีแทงหลังมีแทง
มีแทงหลังแต่มี
มีก็ไป
หลังมีแทงหลัง
บอลโล่
มีก็ไปสิเออ
มีบอลโล่มีบอลโล่เอ
เออ โอ้โหรอตีเหรอรอตีเหรอรอตีเหรอได้เล่นนะได้
อเออ
ดองมันดองใช่มันเป็นผู้เล่นสายดองเค็ม
เล่นนะ
เออ
ปั่นไปปั่นไฟไปเลยทุกคน
นี่ไอ้เฟิงหมีคนน่าจะ
หลุดหลุดหลุด
มอน
เว้ยมันกลัวไม้ไม่ต้องล้มไม่ต้องล้มมันกลัวไม้
โอเคโอเค
โกไม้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 มักหลุดละ
มันเอาใครอ่ะ
วนได้เยอะถ้าไอ้พวกถ้าพวกไม้อะวนได้เยอะมันเอาเครื่อง
เพื่อน
มันเอาเครื่องเหรอ
โอ้
เฟรนฮิวกูดิเว็บ
อยู่ไหนอะ
นี่
มัน
ฮิวมี
มันวนอยู่วนกับมันอยู่มันกลัวไม้ฆาตกรกลัวไม้ได้เปรียบอยู่
บรืดบรืดบรืด
ฮิวไว้มากฮิวไว้มาก
แรงปะแรงปะที่ไม่มีโบตานี่นะ
โอ้แม่งแต่แม่งตัวไอ้ก้อนหินตรงนี้มันสูงเกินนะอยู่ตรงไม้อ่ะ แต่ว่าวิ่งมาไม่ทันหรอกไม่เป็นไรปั่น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 
ไป
แพทเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จจำให้เสร็จ
ไปเลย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 
เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลย แล้วไปปั่นฝั่งนู้นน่ะน่าจะได้เครื่องนึงนะ โอ้ยเครื่องมันอยู่แขวนตรงนี้เลย
จีจวด
บอบบีทีบีทีต้องมีบีที เออมามาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยมัน
อาล
นั่นแหละดึงไป
กลับไปแล้วมันกลับ
า
ดึงเลยดึง
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรดึงทันดึงทัน
มันกลับไปแล้ว
มันโง่โง่เออเนี่ยมันโง่มันหิวไอ้แพทมาก
โอ้ย จริงจริงจริง คนที่ใช่คนที่ใช่
เฮ้ยมันไม่หลอกว่ะมันไม่หลอกว่ะ
แพทมาแพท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 ต่อเลย
มันไม่เอามันไม่เอาไม่เอาไม่เอาล้มได้
อ้าวเสร็จ
แพทแพท อ้าว
อะไรไอ้โง่หัวไปดิหัวล้มไปดิ
อ้าว
เว็บฮิวมี
อ้าวงี้ก็สวยดิ
อ่าอะไรอะไรห่วงสวิงห่วงสวิงหน้า
เอ้าเจร้อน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 
เร็วจัดเร็วอีกแล้ว
เจร้อนหนึ่งที่วัม
เจอคนห่วงไม้ขนาดนี้ยากยาก
เฮ้ย
ยากยากมากๆยากมากๆเจอคนที่ห่วงไม้ขนาดเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด
ห่วงสวิงว่าวรัวๆเลยห่วงสวิงว่าวรัวๆเลย
เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นนะเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นนะ
กูกูกู
เดี๋ยวเปิดฝั่งมอนนี่แหละออกเลย
กูกู
โอเครีบล้มเลย แล้วก็นี้ก็รอบใหญ่ดิ
วนเลยวนเลย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
ไม่ถือไม้เอาถือไม้ถือไม้ถือไม้
ถือมาถือแล้วถือแล้ว ถือเปลี่ยนทางพอดี
กิ้งกิ้ง
เฮ้ยมันดองนะมันดองนะ
พอดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดอง ดองดองว่า
ยังเหลือโควต้าการนี้หลอกว่าไปทางนี้แต่วิ่งออกมาแต่แม่งไม่เชื่อไง
โอเคมันไม่มี
มันโดนไปแล้วรอบหนึ่งไงเขาทำใส่มันไปแล้วรอบหนึ่ง
มีแทงหลังมีแทงหลังมีแทงหลัง อ๋อมีแทงหลังแต่แม่งไม่ยอมอุ้มไอ้เวนี่
อูกุ๊กอูกุ๊กอู
9999
อู
ขอฮุกเดิมขอฮุกเดิม
หมอน
เอาฮุกตรงนี้ฮุกตรงนี้เลย
หมดเปรีย
ฮุกตรงนี้เลยฮุกไม่ใช่หมดพอดีใช่ หมดตอนที่มันจะอุ้มเลยอ่ะ
เช
มันอุ้มช้าไปนิดนึงอ่ะถ้ามันตีแล้วมันกดอุ้มเลยอ่ะได้เลย
ดูด โย
อ๋อ
เว็บบอลทำบอลทำไม่ได้บอลทำ
เดี๋ยวรอขออีกรอบขออีก
เอาเลยเนี่ยเข้าเลยเนี่ย
บอลทำบอลทำ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
หมุนหมุนหมุนโอ้ย
เข้าเลยเข้าเลยให้ออกเลยให้ออกเลย
ฮึบ ฮึบย่อด้วย
โอเคโอเคโอเค เทคบีทีหนึ่งทีตีดิเออ
เฮ้ย เออ ไปมอนมา
คอนโซลเพลเยอร์ไม่เคยโดนตีเลยเกม
มาแล้ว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 ไม่เป็นไร ทันทันยังไงก็ทัน มีเตสหาด
รอดแล้วรอดแล้ว
คอยดูคอยดูคอยดูอะไรนะ
อะไรวะ ว้าว
เฮ้ย
อุ้ย
แบ
เกือบเร็วเกือบเร็วเกือบเร็ว
เออ เออการออกแล้ว
อุ้ย
เออเออทันทันทัน
เกือบเร็ว
นะ
ถ้าจะโดนตีกดชี้ก็ได้นะ เพราะถ้ากดชี้มันจะไม่ล้มเว้ยมันจะไม่ล้มแบบนี้มันจะกดมันจะคานได้เลย
อ๋อมันข้ามไปเลยเหรอ
เออกดเวลาเนี้ยมันจะคานเลยไง
เพื่อนรอลงละ
ถ้าเรากดชี้ตอนโดนตี